ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 ครับ เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับโดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 ในสัปดาห์ที่ 31 ครับ เรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง 2 วันกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นด้วยวันเสาร์ที่ 5 ครับมีเตะด้วยกัน 4 คู่ คู่แรกเกษตรศาสตร์ FC เปิดบ้านเสมอกับชัยนาทฮอร์นบิลไป 0-0 คู่ถัดมาโปลิศเทโร FC เปิดบ้านเอาชนะตราด FC ไป 1-0 คู่ถัดมาอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะลำปาง FC ไป 2-0 คู่ถัดมาจันทบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะชลบุรี FC ไป 1-0 วันอาทิตย์ที่ 6 ครับมีเตะด้วยกัน 4 คู่ คู่แรกพัทยายูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 0-3 คู่ถัดมานครศรียูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะศรีสะเกษยูไนเต็ดไป 3-1 คู่ถัดมาพลังการ FC เปิดบ้านพ่ายแพร่ยูไนเต็ดไป 2-1 และคู่สุดท้ายครับสุพรรณบุรี FC เปิดบ้านพ่ายมหาสารคาม SBT FC ไป 0-2 ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 ในสัปดาห์ที่ 31 เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 ชลบุรี FC แข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 23 มี 57 คะแนน อันดับที่ 2 แพร่ยูไนเต็ดแข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 23 มี 56 คะแนน อันดับที่ 3 อยุธยายูไนเต็ดแข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 23 มี 56 คะแนน อันดับที่ 4 พลังการ FC แข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 17 มี 50 คะแนน อันดับที่ 5 มหาสารคาม SBT FC แข่ง 31 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 5 มี 47 คะแนน อันดับที่ 6 ลำปาง FC แข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 8 มี 44 คะแนน อันดับที่ 7 เกษตรศาสตร์ FC แข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 0 มี 44 คะแนน อันดับที่ 8 บางกอก FC แข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 5 มี 42 คะแนน อันดับที่ 9 นครศรียูไนเต็ดแข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 0 มี 41 คะแนน อันดับที่ 10 เชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 6 มี 39 คะแนน อันดับที่ 12 จันทบุรี FC แข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 8 มี 37 คะแนน อันดับที่ 13 โปลิศเทโร FC แข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 10 มี 36 คะแนน อันดับที่ 14 พัทยายูไนเต็ดแข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 12 มี 32 คะแนน อันดับที่ 15 ชัยนาทฮอร์นบิลแข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 4 มี 32 คะแนน อันดับที่ 16 ตราด FC แข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 15 มี 29 คะแนน และอันดับที่ 17 สุพรรณบุรี FC แข่ง 30 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 28 มี 22 คะแนน และโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ถัดไปครับก็จะเป็นคู่ตกค้างทั้งหมดนะครับผม เริ่มต้นที่วันศุกร์ที่ 18 ครับมีเตะด้วยกัน 1 คู่เวลา 19 นาฬิกาชลบุรี FC เปิดบ้านต้อนรับพัทยายูไนเต็ด วันเสาร์ที่ 19 ครับมีเตะด้วยกัน 3 คู่ คู่แรกเวลา 18 นาฬิกาชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านต้อนรับจันทบุรี FC คู่ถัดมาเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีตราด FC เปิดบ้านต้อนรับนครศรียูไนเต็ด คู่ถัดมาเวลา 19 นาฬิกาบางกอก FC เปิดบ้านต้อนรับสุพรรณบุรี FC และวันอาทิตย์ที่ 20 ครับมีเตะด้วยกัน 4 คู่ คู่แรกเวลา 18 นาฬิกาแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับอยุธยายูไนเต็ด คู่ต่อมาเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันครับลำปาง FC เปิดบ้านต้อนรับเชียงใหม่ยูไนเต็ด คู่ต่อมาเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีครับเกษตรศาสตร์ FC เปิดบ้านต้อนรับโปลิศเทโร FC และคู่สุดท้ายเวลา 19 นาฬิกามหาสารคาม SBT FC เปิดบ้านต้อนรับพลังการ FC ครับผมแล้วก็คู่ตกค้างในสัปดาห์ถัดไปครับก็จะมีมหาสารคาม SBT FC ทีมเดียวนะครับผมที่จะเตะครบ 32 นัดก่อนทีมอื่นครับเพื่อลดความเสี่ยงครับในนัดถัดไปครับมหาสารคาม SBT FC ครับจำเป็นต้องเก็บอย่างน้อย 1 แต้มครับเพื่อไม่ให้โดนลำปาง FC และก็เกษตรศาสตร์ FC แซงขึ้นไปครับถ้าแซงทั้ง 2 ทีมมหาสารคาม SBT FC ก็จะล่วงมาอยู่ที่อันดับที่ 7 ครับก็จะหมดโอกาสเตะเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นขึ้นทีหนึ่งนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับออกก่อนไปครับเช่นเคยครับก็อย่าลืมสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผมถ้าชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่ในคู่ตกค้างของไทยลีก 2 ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ